ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมช่อง Moto FOGAS เลยเช่นเคยนะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อทำการหาเงินนะครับเข้า True Money Wallet โดยตรงนะสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะเผื่อคนที่อยากเล่นนะโอเคนะเดี๋ยวผมก็จะกดเข้า ลิงก์เกมกันเลยนะเผื่อคนที่อยากเล่นละกันนะโอเคนะครับเกมที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็จะเป็นเจ้า เหมียวล่ารางวัลนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะ สำหรับคนที่เคยเล่นมาก่อนนะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์หน่อยนะว่าใครได้ เยอะเท่าไหร่กันบ้างนะครับตรงนี้โอเคนะเดี๋ยวผมก็จะกดเข้าเกมนะ ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมมี point อยู่966 point นะครับหรือ966 บาทนะครับตรงนี้เราสามารถทำการถอนได้นะครับตรงนี้ไม่จำกัดเลยนะแต่จำกัดการแลกสูงสุดนะครับก็จะเป็น980นะต่อครั้งนะครับทุกคนตรงนี้โอเคนะเดี๋ยวผมก็จะทำการสุ่มก่อนนะครับตรงนี้ทำการสุ่มก่อนนะมาดูกันว่าเราจะ ได้เท่าไหร่นะตรงนี้โอเคนะครับตอนนี้ผมมีอยู่180นะครับตรงนี้โอเคนะเดี๋ยวผมก็จะกด หมุนกันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับเราทำการกดหมุนแล้วนะเดี๋ยวเรากด คลิกทิ้งไว้นะ เราได้2บาทนะครับเราได้2บาทนะเป้าหมายของเรานะครับก็ให้ถึง 1,000 บาทนะครับ ให้ถึง 1,000 บาทนะเดี๋ยวผมก็จะมาถอนให้เพื่อนดูนะว่ามันจะเข้าจริงหรือไม่นะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะตรงนี้ สำหรับคนที่เคยเล่นไปแล้วนะก็สามารถปิดคลิปได้เลยนะตรงนี้นะครับโอเคนะเดี๋ยวเราก็กดไปเลยนะ เราได้2อีกแล้วนะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับแก้มือนะทุกคนตอนนี้เราหมดไป2แล้วนะครับเราหมดไป2แล้วนะ อ่ะตอนนี้นะครับเราก็กดคลิกหยุดไปเลยนะครับ กดคลิกหยุดไปเลยนะ มาลุ้นดูกันว่าเราจะได้อะไรนะ เราได้2อีกแล้วผมว่าเกมบั๊กแน่ๆเลยนะผมคิดว่านะ ช่วงแรกนะใคร ที่เล่น เกมล่ารางวัลนะช่วงแรกๆนะมันบั๊กนะทุกคน <coughs> มันบั๊กนะช่วงนั้นนะผมก็ได้80นะคูณนะทุกคนคูณ20ครั้งนะทุกคนโคตรดีเลยนะโคตรดีเลยนะช่วงนั้นระบบมันเป็นอะไรไม่รู้นะช่วงผมทำคลิปแรกๆนะครับ ก็ไม่รู้เป็นไรนะแต่ผมก็ได้เงินจริงนะ ก็เห็นหลายคนได้เยอะอยู่นะครับสำหรับเกมบั๊กตัวนี้นะครับ ตอนนี้เขาก็แก้ระบบใหม่นะตัวนี้ก็ไม่มีบั๊กอะไรทั้งสิ้นนะครับเราก็ได้เงินเหมือนเดิมนะ โอเคนะครับตอนนี้เราขาดอยู่ประมาณ20 บาทนะครับเราขาดอยู่20 บาทนะเดี๋ยวเราก็จะทำการหาเพิ่มให้ครบนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการถอนให้ดูนะ2 บาทมาอีกแล้วนะ อ่ะตอนนี้นะครับเราขาดอยู่16 บาทนะครับเราขาดอยู่16 บาทนะ จะครบ 1,000 บาทนะเป้าหมายของเรานะครับก็ให้ได้ 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะมาถอนนะ อ่ะเราได้5 บาทแล้วนะ ตอนนี้เราได้989 บาทนะครับตอนนี้ ก็ทำการหมุนไปก่อนนะ อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับกดหยุดไปเลยนะ เกมนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากนะเพียงแค่ให้เรานะทำการชวนเพื่อน1คนนะครับคุณก็จะได้รับสิทธิ์1สิทธิ์นะครับ ในการเล่นนะ โอเคนะเราก็กดต่อไปเลยตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณ100สิทธิ์นะ ดูว่ามันจะคุ้มไหมกับเราที่เสียไปนะ อ่ะกดหยุดไปเลยนะครับ ตอนนี้เราได้2 บาทอีกแล้วนะครับ เราได้2 บาทนะเราตอนนี้เราขาดอยู่7 บาทนะครับ7 บาทนะจึงจะครบ 1,000 บาท ตอนนี้นะผมก็ ถอนมาเยอะแล้วนะทุกคนถอนมาเยอะแล้วไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับได้เท่าไหร่กันบ้างนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะกดหยุดรัวๆไปเลย โอ้ได้10 บาทนะครับตอนนี้เราได้10 บาทแล้วนะครับโอเคนะตอนนี้เรามีเงินอยู่ 1,033 บาทไม่ใช่33 บาทดิ 1,003 บาทนะโอเคนะเดี๋ยวผมก็จะทำการกดถอนมาเลยนะมาดูกันว่ามันจะเข้าหรือไม่นะกดถอนไปเลยนะครับ1ครั้งนะครับตอนนี้ เราก็รอนะครับว่าเงินมันจะเข้าหรือไม่อ่ะตอนนี้นะครับเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณได้รับ980 บาทนะครับตัวนี้ก็เข้าเร็วมากเลยนะครับตรงนี้โอเคนะหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการกดถอนอีกครั้งนะมาดูว่าเราจะได้ไหมนะ อ่ะตอนนี้เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 1,000 บาทนะครับตรงนี้สำหรับคนที่อยากเล่นก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะกิจกรรมนี้ก็เล่นได้ยาวๆเลยนะครับตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะปิดเมื่อไหร่นะครับตอนนี้เราก็ทำการเล่นไปก่อนนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็มาสอนเพื่อนทำการเล่นเกม แมวเหมียวนะครับตรงนี้ล่ารางวัลนะสำหรับคนที่อยากเล่นก็ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับโอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ